สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ เราจะทำเมนูหมูย่างฮ่องกงหมักน้ำผึ้งค่ะ หมูย่างฮ่องกงเนี่ยเราจะมีเครื่องปรุงที่ใช้หมัก ซึ่งจะทำให้รสชาติหอมนุ่มอร่อยนะคะ สำหรับหมูย่างเนี่ยพอเราทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปทำเอ่อเมนูอื่นได้หลากหลาย เช่น ข้าวหมูแดงนะคะ แล้วก็ผัดบะหมี่ฮ่องกง หรือเอาไปทำไส้ซาลาเปาหรือไส้ปอเปี๊ยะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธี การปรุงแต่ขั้นต้นเรามาดูอัตราส่วนก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ หมูย่างฮ่องกงนะคะ หมักน้ำผึ้งนะคะ เรามาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ หมูนะคะ เราใช้เนื้อสันนอกค่ะ หรือภาษาจีนเราเรียกว่าบะหมัก ก็คือส่วนที่มีมันแทรกเข้าไปนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถหาเนื้อสะโพกได้ค่ะ เอาส่วนบนของสะโพกนะคะ สีผสมอาหารค่ะ สีส้มนะคะ ผงพะโล้ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ รากผักชีนะคะ กระเทียมค่ะ พริกไทยเม็ดสีขาวนะคะ ต้นหอมสำหรับตกแต่งค่ะ แบะแซ น้ำผึ้ง และซีอิ๊วดำค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นส่วนผสมเบื้องต้นนะคะ ก็มีรากผักชีนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะ เราต้องการความละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าการโขลกอย่างเดียวบางทีเนื้อมันไม่ละเอียดนะคะ มันจะหมักแล้วมันจะไม่เข้าเนื้อมากค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะคะ รากผักชีที่เตรียมไว้ เมล็ดพริกไทยนะคะ และกระเทียมค่ะ เราใส่ประมาณสักสิบเม็ดก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อละเอียดดีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปของการหมักหมูย่างค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ มาดูขั้นตอนต่อไปของการทำหมูย่างฮ่องกงนะคะ หลังจากที่เราปั่น พริกไทย กระเทียม รากผักชี เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปใน อ่างผสมนะคะ สำหรับสูตรนี้เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาล หมักร่วมด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบหวาน นะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะใส่ผงพะโล้ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำแบบนี้เป็นแบบหวานนะคะ ท่านผู้ชมคะ หมูย่างฮ่องกงเนี่ยมันจะเป็นอาหารจีนที่เป็นสูตรกวางตุ้งนะคะ ซึ่งในการทำหมูย่างของกวางตุ้งเนี่ยจะมีเคล็ดลับพิเศษที่จะทำให้เนื้อหมูมีความเงานะคะ นั่นก็คือการใช้แบะแซค่ะ ก็ค่อนข้างเหนียวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะ จากนั้นส่วนประกอบสำคัญก็คือน้ำผึ้งค่ะ เราจะใส่น้ำผึ้งลงไป จะมีความหวานหอมมากเลยนะคะ เมื่อเวลาเราอบสุกไปแล้ว แต่ว่าในขั้นตอนนี้เนี่ย เราจะต้องทำการหมักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวใส่สีผสมอาหารค่ะ จริงๆสีผสมอาหารเนี่ยเราใช้ปริมาณที่น้อยนะคะ อันนี้ขึ้นกับแต่ละท่านนะคะ ต้องการให้สีสันออกมาสดแค่ไหนนะคะ แต่สำหรับตัวแพทย์เดี๋ยวจะใช้แค่นิดเดียวนะคะค่ะ ในการทำหมูย่างเนี่ย ในสูตรของกวางตุ้งเนี่ย เราจะนวดหมูนะคะ เราจะไม่ด้วยมือค่ะ เราจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์อื่น เดี๋ยวนะคะ นวดเพื่อให้เกิดความนิ่มค่ะ เป็นการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหมักหมูที่เรานวดแล้วนะคะ ทิ้งไว้ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราจะทิ้งไว้ในตู้เย็นค้างคืนไว้หนึ่งคืนในตู้เย็นนะคะ แล้วจึงนำมาทำนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ภายหลังจากที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้หมัก หมู ฮ่องกงเนี่ยนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อพอดีแพทมีซี่โครงหมูเหลืออยู่ในตู้เย็นนะนะคะ แพทก็เลยเอามาหมักรวมกันนะคะ แล้วก็ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยตามสูตรเนี่ยนะคะ เราจะต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้ เครื่องปรุงส่วนผสมมันคลุกเคล้าเข้ากันดี แต่เนื่องด้วยเรามีเวลาจำกัดนะคะ เราก็เลยได้ประมาณแค่ห้าชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ที่เราหมักไว้ ตอนนี้แพทได้วอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตาอบ เดี๋ยวเราจะนำ หมูเนี่ย ไปย่างในเตาไฟฟ้า สำหรับท่านที่ไม่มีเตาอบหรือเตาไฟฟ้านะคะ ท่านก็สามารถนำไปต้มได้ แต่แพทย์บอกก่อนนะคะว่า ความหอมจะสู้ หมูที่นำไปย่างในเตาไม่ได้นะคะ ซึ่งถ้าต้มสุกแล้วเนี่ยก็เหมาะสำหรับที่จะไปใส่ในพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ สำหรับ อุณหภูมิเตาที่จะใช้นะคะในการอบ สามสิบ นาทีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแพทย์จะจัดใส่ลงในตะแกรงเพื่อเตรียมนำอบนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปอบที่ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ และ ที่เวลา สามสิบ นาทีค่ะ แต่ในระหว่างนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะ กลับ เนื้อ หมูนะคะ กลับไปมาเพื่อให้มันสุกทั่วถึงได้นะคะ เราจะดูจนกระทั่ง ดูสุกเหลืองนะคะ เราถึงจะถือว่าใช้ได้นะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแพทย์จะนำ หมูไปอบย่างนะคะ ในเตาค่ะ ตอนนี้แพทวอร์มเตาไว้ โอเคใช้ได้แล้วนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่หมูอบสุกแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ หมูแดงฮ่องกงเมื่อย่างในเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ น่าทานมากเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็นำไปจัดจานเสิร์ฟค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูย่างฮ่องกง หมักด้วยน้ำผึ้ง หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v วันนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ